สวัสดีครับ ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกเราคงจำอีกนานนะครับ มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นมากมาย พอดีวันนี้ได้เมลที่ส่งมาจาก Verizon Media ซี อี โอ นะครับ เจ้าของ Yahoo ผมใช้บริการเมลของ Yahoo มาค่อนข้างนานนะครับ เมลแรกที่ใช้เนี่ยเป็นบริการของ Hotmail แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Yahoo แล้วก็สุดท้ายใช้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเลย ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดี เพียงแต่เจ้าอื่นที่เป็นคู่แข่งเนี่ยเขาพัฒนาเร็วกว่า แล้วก็มีบริการอื่นเสริมค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ คงจะใช้ไปอีกนาน จนกว่าเขาจะยกเลิกนะครับ กลับมาที่เนื้อหาเมลนะครับ ก็ในเมลเนี่ยมีการสรุปเหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละเดือนจนครบปีนะครับ ก็บางเหตุการณ์เนี่ยผมก็จำได้ บางเหตุการณ์ก็จำไม่ได้ บางเหตุการณ์ก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็พีคมาก คนพูดถึงกันเยอะนะครับ บางเหตุการณ์ก็เหมือนไม่เคยได้ยินนะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์กันนิดนึงนะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบ เรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เดือนมกราคมนะครับ กับข่าวไฟไหม้ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลียนะครับ กินพื้นที่ทั้งสิ้นกว่า เจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตรนะครับ หรือถ้าเทียบกับขนาดของประเทศเนี่ยก็ สอง เท่าของขนาดประเทศเบลเยียมนะครับ ทำลายบ้านเรือนไปกว่า สองพันหกร้อย หลังนะครับ ฆ่าชีวิตสัตว์ป่าไปกว่า หนึ่งจุดสองห้า พันล้านตัวนะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตไป สามสิบสาม คนนะครับ สร้างมลภาวะทางอากาศอย่างมหาศาลนะครับ เนื่องจากมันมีพวกเขม่าพวกควันพวกฝุ่นต่างๆลอยเข้าขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ก็จากเหตุการณ์เนี้ยผมจำได้ว่าภาพที่น่าสลดคือจะมีภาพที่เป็นนักดับเพลิงนะครับ อุ้มหมีโคอาล่าหนีออกมาจากกองเพลิงนะครับ แล้วก็มีภาพหมีโคอาล่าเกาะต้นไม้นะครับ แล้วก็ฉากหลังเป็นไฟไหม้ อันนี้น่าสะเทือนใจมาก มีสัตว์ป่าจำนวนมากนะครับ เสียชีวิตในกองเพลิงนั้น แล้วก็ในเดือนนี้เองนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกนะครับ ได้มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ ถึงการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสที่วูฮั่นนะครับ ประเทศจีนนะครับ ก็เป็นต้น เป็นต้น ต้องเรียกว่าเป็นต้นข่าวในช่วงต้นปีเลยที่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสในช่วงนั้นนะครับ ก็ข่าวยังอยู่ภายในประเทศนะครับ ยังไม่ได้มีการแพร่กระจายออกสู่ต่างประเทศนะครับ เดือนกุมภาพันธ์มีหลายเหตุการณ์ที่น่าประทับใจนะครับ แต่เหตุการณ์ที่ผมประทับใจมากที่สุดคงเป็นการที่ได้รับรางวัลออสการ์ของหนังชนชั้นปรสิตพาราไซต์นะครับ ของผู้กำกับบองจุนโฮ เรื่องนี้เนี่ยได้สร้างประวัติศาสตร์บนเวทีออสการ์นะครับ เป็นภาพยนตร์เสียดสีสังคมเกาหลี กวาดรางวัลใหญ่ได้ถึงสี่รางวัลนะครับ รวมทั้งรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัลออสการ์ครั้งที่ เก้าสิบสอง ด้วย ซึ่งพาราไซต์เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในเวทีออสการ์นะครับ สี่รางวัลใหญ่ที่พาราไซต์ได้รับก็คือ ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม และภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม นานๆครั้งนะครับเราจะเห็นหนังเอเชียได้รางวัลใหญ่บนเวทีระดับโลกสักครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ เดือนมีนาคมนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นและบททดสอบของมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงนะครับ เมื่อองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ มีการประกาศให้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นการระบาดใหญ่หรือ pandemic หลังจากเชื้อลุกลามไปใน หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศและดินแดนต่างๆทั่วโลก ขณะนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คน ได้ฆ่าชีวิตทุกคนไปแล้วเนี่ย สี่พันสามร้อย คน ซึ่งยอมรับตรงๆนะครับตอนนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยเข้าใจคำว่า pandemic นะครับกับล็อกดาวน์แต่ตอนนี้พอไปหาข้อมูลสักพักนึงเนี่ยเข้าใจอย่างสุดซึ้งเลยนะครับแล้วก็เข้าใจถึงความร้ายแรงของ คำว่า pandemic ด้วย แล้วก็ประเทศไทยเราของเราได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่ทันจบเดือนนะครับก็มีข่าวนะครับซึ่งเป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับก็นักเล่นหุ้นนะครับช่วงนั้นน่าตกใจเป็นอย่างมากนะครับก็เซ็ตนะครับร่วง ลงไปที่ประมาณเหลือพันนิดๆนะครับแล้วบางคนยังเสียวด้วยว่าในเดือนนั้นเนี่ยมันจะร่วงไปต่ำกว่า หนึ่งพัน จุดนะครับก็ โชคดีนะครับตอนนี้ปรับขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับแต่ก็ยังต้องเรียกว่ายังไม่ถึงจุดที่เอ่อจุดที่กลับมาเหมือนเดิมนะครับก็ ต้องดูกันระยะยาวนะครับนักเล่นหุ้นก็ต้องประเมินสถานการณ์เดือนต่อเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ เดือนเมษายนนะครับต่อเนื่องจากเดือนมีนาคมนะครับผลของ โควิด สิบเก้า นะครับทำให้อัตราการว่างงานในอเมริกาสูงถึง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนับว่า สูงที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับเศรษฐกิจทั่วโลกทรุด มีการเลิกออฟคนเป็นว่าเล่นในช่วงนั้นนะครับถ้าเราตามข่าวเนี่ยจะสังเกตว่าเดี๋ยวก็มีข่าวเลิกออฟนะครับเดี๋ยวก็มีข่าวปิดกิจการนะครับไม่ใช่แค่ต่างประเทศประเทศไทยด้วยนะครับคนตกงานค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงนั้น ทุกอย่างแลดูมืดมนไปหมดแต่ณวิกฤตก็ยังเป็นโอกาสของใครบางคนนะครับช่วงนั้นเนี่ยถ้าเราตามข่าวเราจะพบว่า Zoom นะครับมาแรงมากนะครับเป็นการประชุมลักษณะ conference ทาง อินเทอร์เน็ตทุกคนใช้การประชุมทางไกลของ Zoom เกือบทั้งนั้นเลยนะครับพอใช้ง่ายนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับบางทีก็ บางแอปพลิเคชันนะครับอาจจะต้องเสียค่าบริการแต่ Zoom เนี่ย มีระบบที่สามารถใช้ฟรีได้นะครับแล้วก็สะดวกรวดเร็วด้วยแล้วก็ Netflix นะครับขณะนั้นเนี่ยมียอด Subscriber เพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านคนนะครับ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผลที่คนเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะครับในช่วงล็อกดาวน์คนดูซีรีส์นะครับแล้วก็มีการสั่ง Food Delivery นะครับซึ่งธุรกิจ Food Delivery ช่วงนั้นเนี่ยมาแรงมาก หลายๆคนนะครับหลายๆสาขาของการทำอาหารเนี่ยมีการนำระบบ Food Delivery มาใช้นะครับจะสังเกตของประเทศไทยเนี่ย Grab Bike นะครับช่วงนั้นเนี่ยโตมากก็จะเปลี่ยนมาเป็น Grab Food นะครับซึ่งทุกคนทุกคนผมคิดว่าน่าจะเคยใช้อยู่นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยติดจนถึงปัจจุบันนี้แล้วด้วยเดือนพฤษภาคมนะครับคงหนีไม่พ้นกับข่าวเหตุการณ์เศร้าของจอร์จฟลอยด์นะครับที่ มีข่าวโดนตำรวจใช้เข่ากดที่คอนะครับทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ และข่าวการประท้วงระลอกใหม่ในฮ่องกงที่รัฐบาลจีนมีแผนนำกฎหมายความมั่นคงมาบังคับใช้ในฮ่องกง กฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะกำหนดให้การกระทำดังต่อไปนี้เป็นอาชญากรรมนะครับ เช่นได้แก่ การแบ่งแยกดินแดน การล้มล้างอำนาจของการปกครองของรัฐบาลกลาง การก่อการร้าย และการแทรกแซงกิจการในฮ่องกงโดยกองกำลังต่างชาติ ทำให้ผู้ประท้วงไม่พอใจนะครับ แล้วเพิ่มความรุนแรงในการประท้วง สุดท้ายกฎหมายดังกล่าวผ่านการพิจารณาสภาประชาชนแห่งชาติจีนในเดือนมิถุนายนจนได้นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เป็นข่าวต่อเนื่องจากพฤษภาคม จากเหตุการณ์ผู้ประท้วงเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมกรณีที่จอร์จฟลอยด์เสียชีวิต มีการยกระดับการประท้วงที่รุนแรงขึ้นนะครับ มีการเผาทำลายห้างร้าน เกิดจลาจล และทำให้คนออกมาประท้วงทั้งอเมริกาและทั่วโลกนะครับ เป็นที่มาของ แฮชแท็ก ที่ว่า Black Lives Matter นะครับ มีคนเข้ามาร่วมประท้วงถึง ยี่สิบหก ล้านคน แล้วก็ประเมินกันว่าเป็นการประท้วงที่ใหญ่ที่สุด ในอเมริกานะครับ และสุดท้ายเนี่ยยาวนานจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลย เดือนกรกฎาคม ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ มีการพิจารณาแบนแอป TikTok ในอเมริกา ข้อหาภัยความมั่นคงนะครับ ทำได้ลงนามใน Executive Order ในเดือนสิงหาคม ต่อเนื่องจากกรกฎานะครับ บังคับให้ ByteDance เนี่ยต้องขาย TikTok ภายใน สี่สิบห้า วัน และก็ในเดือนกันยาเนี่ยนะครับ ผู้พิพากษารัฐบาลกลางของสหรัฐได้มีมติระงับการแบนนะครับ ตามคำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์ และสุดท้ายเนี่ยก็มีการเจรจานะครับ เพื่อขอซื้อหุ้นบางส่วนของ Oracle กับ Walmart แล้วก็มีแผนเปลี่ยนชื่อ TikTok นะครับ เป็น TikTok Global นะครับ ก็ ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าผมตามข่าวไม่ผิดก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจายังไม่บรรลุข้อตกลงอย่างเป็นทางการนะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เป็นข่าวใหญ่ เกิดระเบิดครั้งใหญ่ที่กรุงเบรุตเมืองหลวงประเทศเลบานอนนะครับ จากสารแอมโมเนียมไนเตรตนะครับ ที่เก็บไว้ที่ท่าเรือ ซึ่งสารเนี่ยมีน้ำหนักถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันนะครับ เทียบเท่ากับ ที เอ็น ที ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลตัน เหตุการณ์เนี่ยเกิดจากรัฐบาลเลบานอนนะครับ มีการยึดเรือนะครับ ที่บรรทุกแอมโมเนียมไนเตรต และก็เรือลำนี้ถูกทิ้งร้างและเก็บไว้ในท่าเรือโดยไม่มีมาตรการในการควบคุมความปลอดภัยที่เหมาะสมนะครับ แล้วเก็บเป็นเวลานานถึง หก ปีนะครับ แล้วก็เกิดสุดท้ายเกิดเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้น ส่งผลให้ผู้เสียชีวิตนะครับ ถึง สองร้อยสี่ รายนะครับ บาดเจ็บมากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ราย แล้วก็สูญหายอีกจำนวนมากนะครับ การระเบิดเนี่ยทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด สามจุดสาม ริกเตอร์นะครับ ส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และปิดท้ายเดือนด้วยข่าวเศร้านะครับ ของการจากไปของแชดวิก บอสแมนนะครับ ได้เสียชีวิตเมื่ออายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ สี่ ปีหลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นนักแสดงที่อยู่ในความทรงจำของเรานะครับ จากบทบาทของการรับบท Black Panther นะครับ ก็ น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยผมตามข่าวมาเนี่ยก็ รู้ว่ามีรูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับ ผอมลง แล้วก็ช่วงนั้นมีเห็นมีข่าวว่าลดน้ำหนักเพื่อจะรับบทใหม่ แต่สุดท้ายก็เซอร์ไพรส์นะครับ เป็นข่าวเศร้าก็คือได้จากไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ก็รักษาสุขภาพกันนะครับ เพราะว่ามะเร็งเนี่ยจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาสู่เดือนกันยายนนะครับเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโดยทางฝั่งเดโมแครตเนี่ยตัวแทนคือโจไบเดนนะครับแล้วก็รีพับลิกันเนี่ยโดย นำโดยโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็มีการขึ้นดีเบตครั้งแรกในเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ จบลงโดยคนด่ากันทั้งเมืองนะครับเพราะไม่มีสาระแล้วก็พี่ทรัมป์แกเล่นพูดแทรกตลอดนะครับ มาต่อในเดือนตุลาคมโดนัลด์ทรัมป์และภรรยานะครับเป็นข่าวติดโควิด สิบเก้า นะครับก็อย่างตามภาพที่เห็นนะพี่แกเล่นไม่ได้ใส่หน้ากากเลยนะครับแล้วก็ มาจบด้วยข่าวเศร้าในช่วงปลายเดือนเช่นเดียวกันนะครับก็ ชอนคอนเนอรี่นะครับผู้รับบทเจมส์บอนด์ในภาพยนตร์พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยซึ่งได้รับบททั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับได้รับรางวัลมากมายเนี่ย ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับด้วยวัยชราด้วยโรคชรานะครับในวัยเก้าสิบปี เข้าสู่เดือนพฤศจิกายนนะครับก็คงไม่มีข่าวไหนที่ดังไปกว่าข่าวนี้นะครับก็คือ ผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับโจไบเดนชนะการเลือกตั้งนะครับโดยขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐคนที่สี่สิบหกนะครับโดย โจไบเดนเนี่ยเป็นประธานาธิบดีที่มีอายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยมีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ โจไบเดนได้รับคะแนนจากคณะผู้เลือกตั้งนะครับหรือ Electoral College นะครับ เป็นจำนวนถึงสามร้อยหกคะแนนนะครับซึ่งเกินกว่าสองร้อยเจ็ดสิบคะแนน นะครับซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยถ้าจะได้รับเลือกตั้งก็จะต้องเกินเกณฑ์นี้นะครับต้องเกินสองร้อยเจ็ดสิบคะแนน ก็สามารถชนะได้นะครับก็ช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์วุ่นวายไปหมดนะครับพี่ทำอาจจะคือมีข่าวว่าจะประท้วงในหลายเขตเลือกตั้งนะครับ แล้วก็จากผลสรุปคะแนนเนี่ย โจไบเดนนะครับได้รับคะแนน Popular Vote ซึ่งเป็นคะแนนมหาชนเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยคะแนนแปดสิบเอ็ดล้านเสียงนะครับเยอะมากนะครับ จากเดิมที่บารักโอบามาเนี่ยได้คะแนนหกสิบเก้าล้านเสียง โดยผลคะแนนที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นผลคะแนนในเดือนธันวานะครับก็มาถึงปลายปีนะครับซึ่งจริงๆยังไม่จบปีนะครับก็ ในเดือนธันวาเนี่ยมาถึงข่าวประเทศไทยบ้างนะครับก็มาจบในประเทศไทยเรานะครับมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ใช้คำว่ารอบใหม่นะครับซึ่งคลัสเตอร์ครั้งนี้เนี่ยมาจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครนะครับแล้วก็มีการตรวจพบเชื้อรวดเดียวห้าร้อยกว่ารายนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแรงงานพม่า ปัจจุบันนะครับยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยสะสมอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ราย และเชื้อกระจายไปยี่สิบสี่จังหวัดหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและรักษาระยะห่างด้วยนะครับปีนี้หนักหนาสาหัสทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่า โดนผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันทั่วหน้านะครับโดยเฉพาะ ธุรกิจต่างๆนะครับแล้วก็มันก็เป็นลูกโซ่นะครับทำให้คนตกงานเยอะด้วยแล้วก็มีความเครียดในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายณตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าสถานการณ์ทุกอย่างยังไม่นิ่งนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่ามีหลายเจ้านะครับที่ผลิตวัคซีนออกมาแล้วก็ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอันนั้นคือการเป็นการทดสอบที่ทางฝั่งยุโรปทางฝั่งอเมริกานะครับอย่างไรก็ตามทีถ้ามาทางฝั่งประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าประสิทธิภาพมันจะยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วก็ที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้น คือเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในการได้รับวัคซีนนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ผมคิดว่าปีนี้เนี่ย skill หนึ่งที่สำคัญในสถานการณ์แบบนี้เลยคือ resilience นะครับ คือเป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ ล้มแล้วลุกให้ไวนะครับ อย่าท้อต้องอดทนนะครับ ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป เราต้องอยู่กับโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปให้ได้นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่ปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ